เชิญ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 ทางนี้เลยครับคุณประหลัดเชิญครับ
อ๋อพอเพิ่มมานั่งจุมปุกอยู่นี่เองเหรอเนี่ย
<laughs> มันร้อนครับแวะมาหาโอเลี้ยงกิน เอาโอเลี้ยงหน่อยนะครับเฮ้ยไปไป
ดี
อ้าว
โอเลี้ยงแก้วหนึ่งว่าของคุณประหลัด
อ๋อได้เดี๋ยวได้
คิดยังไงเหมือนกันครับ กำนันสิงห์เขาทำบุญบ้านก็เลยไปให้เขาหน่อยเขาบอกว่าไม่ได้บอกใคร พอคิดทำก็นิมนต์พระเลย ผมรู้เขาก็เลยต้องไปหน่อย
อ๋อผมไม่อยากจะรู้หรอกครับมาถ้ารู้ก็ต้องไปเหมือนกันนะครับ
ฮะอ๋อยังมาแล้วครับ
ดีดีดี
นี่ครับอุ้ย
ขอบใจ
ขอโทษครับมาแก้ววางแก้วมาเล็กไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่เจอคุณปลัดก็รีแล้วนะฮะ ผมนี่อยากจะขอสับเรื่องสัญชาติกับทะเบียนราษฎรหน่อยครับ
ได้สิได้สิ
ฮะ
นั่งนั่งนั่งลงก่อน
ฮะ อ๋อคือ
อย่ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่สิ
<laughs> ว่าไม่ขอโทษครับ ผูกยังไงวะลือโอ้วันนี้มาอายุแก่กว่าลือนะ แก่กว่าคุณปลัดด้วยแล้วกลับเห็นว่าเป็นเหล็กแล้วงั้นอ่ะ
อายุนั่นน่ะชราแต่ปัญญาน่ะมันเป็นเด็ก
เอาละเอาละครับเข้าเรื่องกันดีกว่า
<laughs>
คำว่าสัญชาตินะครับ หมายถึงผู้ที่อยู่ในบังคับหรืออยู่ในความปกครองของประเทศชาติเดียวกัน
อ๋อ
อย่างเช่น ผู้เกิดในราชอาณาจักรไทย ก็จะได้สัญชาติไทยโดยกำเนิด
ฮะ
หรือโดยการเกิดเป็นต้น ฉะนั้นการลงรายการสัญชาติในเอกสารการทะเบียนราษฎร ว่าได้หรือไม่ได้สัญชาติ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องลงให้ถูกต้อง หากลงผิดพลาด ก็อาจทำให้บุคคลนั้นเสียสิทธิ์บางประการได้
อ๋อฮะฮะ
แล้วไอ้การที่จะได้สัญชาติจะใช้หลักเกณฑ์อะไรมาพิจารณาล่ะครับ
อ๋อ ในขณะนี้นะครับ
ครับ
เรามีกฎหมายสัญชาติที่วางแนวทางปฏิบัติ ให้เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎรใช้ในการพิจารณาว่า บุคคลใดมีสัญชาติไทยหรือไม่ คือพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช 2508 แก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่2พุทธศักราช 2535 ซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2535 และได้กำหนดแนวทางการได้สัญชาติของบุคคลไว้ ก็พอจะสรุปเป็นกรณีใหญ่ๆได้3กรณีครับ คือข้อ 1 การได้สัญชาติไทยโดยการเกิด ข้อ 2 หญิงต่างด้าวขอสัญชาติไทยตามสามี และก็ข้อ 3 คนต่างด้าวขอแปลงสัญชาติเป็นไทย
อ๋อแล้วเราเรื่องสัญชาติที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนราษฎรยังไงกันครับคุณปลัดครับ
ก็จาก3กรณีข้างต้น
ครับ
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนราษฎรก็คือข้อ 1 ดังนั้นจะสรุปหลักเกณฑ์การได้สัญชาติไทย โดยการเกิดไว้2วิธีดังนี้ 1. หลักสายโลหิต คือผู้ที่บิดาหรือมารดามีสัญชาติไทย ไม่ว่าจะเกิดในหรือนอกราชอาณาจักรไทยก็ตาม
ฮอ
2. หลักดินแดน คือผู้ที่เกิดในประเทศไทย ยกเว้นบุคคลที่มีบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าว และบิดามารดาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เข้าเงื่อนไขกรณีใดกรณีหนึ่งต่อไปนี้ ก็จะไม่ได้สัญชาติไทย คือกรณีที่ 1 ผู้ที่ได้รับการผ่อนผันให้พักอาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นกรณีพิเศษเฉพาะราย เช่น ผู้ที่ลี้ภัยทางการเมือง กรณีที่ 2 ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพียงชั่วคราว เช่น นักท่องเที่ยว กรณีที่ 3 ผู้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง เช่น ผู้อพยพ จากที่กล่าวมานี้ หากใครตรวจสอบเอกสารการทะเบียนราษฎร และพบว่าในทะเบียนได้ลงรายการสัญชาติผิดพลาด สามารถขอแก้ไขได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นในท้องที่ที่คนนั้นมีชื่ออยู่ หากว่ายังมีข้อสงสัยในเรื่องสัญชาติอีก ก็สามารถสอบถามโดยตรงได้ ที่สำนักงานกลางทะเบียนราษฎร กรมการปกครอง
อ๋อ
หมายเลขโทรศัพท์ โทร 81 31 โทร 1
เป็นไง
อ่า
หายโง่มั่งหรือยังวะปะ
อ่าแล้วลือเข้าใจว่ายังไง
ก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งวะ
โง่มากกว่าเริ่มสิ
คือโธ่เอ้ยเป็นคนไทยไม่รู้กฎหมายไทยได้ยังไงวะฮะไม่เข้าใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทั้งที่ว่าการอำเภอและสถานีตำรวจนี่นะเขาจะบอกให้จะได้หายปัญญานิ่มสักทีเองอ่ะ
ฮ่า อ้าว อะไรนี่ไง อ่า
<laughs> อ้าวข้าโอเลี้ยงทั้งสองแก้วอ่ะแปะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับ
อืม
อย่างนี้ผมได้รับความรู้เรื่อง เกี่ยวกับคงต่างเล่ากับการทะเบียนบางราษฎรนี่ แม้จะไม่แจ่มแจ้งแรงแจ๋ทั้งหมกนา ผมก็ไปถามใหม่ได้
เออเองพูดถูก
เชิญเลย
<laughs> ฮะ
เองพูดถูก
ถูกสิ
เพราะไอ้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนลึกซึ้ง
ฮะ
ถ้าตีความเองเกิดผิดพลาดขึ้นมามันจะยุ่งนะจะบอกให้